อูล่าทำอาหารวันนี้เราทำอะไรครับ
ต้มผักรวมๆมีมะระ
ต้มผักรวมๆ
มีไชเท้าผักอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในตู้เย็นน่ะแล้วก็ใส่เห็ดใส่กระดูกหมู
ใส่เห็ดหอมใส่กระดูกหมู อันนี้เห็ดนี่ต้องล้างน้ำหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว
แล้วก็มาแช่น้ำใช้น้ำต้มลงไปด้วย
ใส่น้ำมันด้วยมันจะได้ทั้งหอมทั้งหวาน เดี๋ยว ให้ แม่จัดการผักให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปต้มกันมันยากไหมเนี่ย
ฮะ
มันยากไหมเนี่ยการต้มมันจะมีเทคนิคในการต้มไม่ให้มะระมันขมด้วย นี่คือการหัด ไอ้มะระนี่เวลาปอกแล้วเราต้องขูดไอ้เยื่อขาวๆข้างในให้หมดใช่ไหมครับ
นั่นแหละคือมันจะขมเนี่ยเยื่อขาวๆอย่างนี้ต้องเอาออกให้หมดพอหมดแล้วมันก็ไม่ขม
อืม อืม
ไม่ต้องเทคนิคอะไรหรอกไม่มีอะไร
อืมอืม
แล้วต้มน้ำเนี่ย
สูตรลับก็คือไม่มีสูตรลับ
ต้มน้ำพอน้ำร้อนหน่อย
อ่ะ
เนี่ยพอน้ำร้อนหน่อยอย่าให้เดือดให้ไฟให้อ่อนที่สุด
อืม
แล้วก็น้ำมันจะใส
อืม
ถ้าคอยให้น้ำเดือดก่อนแล้วมันจะขุ่นหมด
ให้น้ำร้อนๆหน่อยแล้วก็ใส่กระดูกลงไป
และ แล้วเราก็ค่อยช้อนฟองเอา
อืม
มันจะเป็นฟองแต่เราช้อนเอา
คือระหว่างนี้ต้องไม่คนใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่คนคนทำไม
ลักษณะนี้นะก็คือให้น้ำร้อนหน่อยแล้วค่อย ใส่กระดูกลงไปอย่าให้เดือดนะ
ถ้าเดือดแล้วเดี๋ยวมันขุ่น
แล้ววิธีนี้จะทำให้น้ำต้มกระดูกหวานขึ้นด้วยเพราะว่า ไอความร้อนที่ค่อยๆซึมเข้าไปเนี่ยมันจะไล่พวก ความหวานของกระดูกออกมา
ลงไปใส่เห็ดลงไปพร้อมกับน้ำที่แช่ด้วยต้องใช้น้ำสะอาด
เห็ดนี้เราต้องล้างก่อนแล้วก็ใช้น้ำสะอาดมาแช่
น้ำที่ใช้ทำกับข้าว แล้วก็ตบหม้อหลีกกัน
มีการไล่หมาเกิดขึ้น
หมามันฝาง น้ำอย่าให้เสียประโยชน์ ตักนี้ต้นไม้
อีกเทคนิคหนึ่งสำหรับที่จะทำให้มะระขมน้อยลงก็คือการใส่ลงไป ในน้ำที่ยังไม่เดือดเหมือนกันเหมือนกระดูกหมู ให้น้ำแบบว่าร้อนนิดๆแล้วค่อยใส่มะระ อันนี้จะทำให้มะระไม่ค่อยขม
เวลาต้มเราต้องพยายามใช้ผักหลายๆอย่างที่เราชอบอย่าใส่อย่างเดียว ใส่อย่างเดียวมันก็ได้ประโยชน์อย่างเดียว
อันนี้ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพแล้วก็ลดความอ้วนได้ด้วยอีกหนึ่งเมนู สดน้ำเข้าไปเยอะๆ
แล้วมันจะอิ่ม
เอาผักสุกยากใช้ทงใช้เท้าอะไรก็ใส่ลงไปก่อน
มีผักอะไรที่เหลือๆในตู้เย็น ก็ใส่ลงไป
แล้วก็ปิดฝาไว้
แล้วก็
พอเดือดแล้วก็มาดูนิดนึงแล้วก็ ทำอะไรครับ ช้อนฟอง หรืออะไร
นี่รู้สึกว่ามันยังไม่มีให้เห็น
มันยังไม่มีฟอง
ก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็
ก็ต้มไปเรื่อยๆ
เอาผักใบๆเยอะใส่ ผักใบๆไป
ต้องปรุงรสไหมครับ
ปรุงสิปรุงใส่ซีอิ๊วขาวใส่เกลือ
ไอ้นี่มันเหมือนจับฉ่ายไงไม่รู้นะ คล้าย
ใกล้เคียงเพราะว่าเรามีผักอะไรเราก็ใส่ไปให้หมด
ๆมันก็จับฉ่ายนั่นแหละ
แต่ไม่เยอะ อ่ะฉ่ายก็ฉ่าย
เราก็ต้มทิ้งไว้อย่างนี้แหละรอให้ผักเปื่อยอะไรเปื่อยแล้วก็
พอ
แค่นี้แหละ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูแล้วสำหรับเมนูสุขภาพง่ายๆนะก็คือผักต้มกระดูกหมูนี่เอง มีผักอะไรก็ใส่ๆไปเถอะนะปรุงรสนิดหน่อยเกลือซีอิ๊วขาวก็อร่อยได้แล้ว นะครับอร่อยดีมีประโยชน์กินแล้วก็ช่วยลดความอ้วนไปในตัวด้วย นะวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคราวหน้ามีเมนูอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำกันอีกนะครับไปแล้วครับ